นี่คือดอกกระเจียวณไร่ภูเฉลิมครับผม กำลังงามเลยทีเดียวครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ครับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับหนุ่มขวัญชัย หัวใจเกษตรนะครับมารายงานตัวกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเป็นประจำนะครับ ในแต่ละครั้งก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ทางด้านการเกษตรที่มีความหลากหลายครับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ การประมงและก็วิถีชีวิตของเกษตรกรและก็ผู้ที่ชอบ ทำการเกษตรมาเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับ ผู้ที่ อยากที่จะทำการเกษตรให้มีความสุขครับต้องที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ เรามาอยู่กันที่ ไร่ภูเฉลิมครับ ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ที่มีความหลากหลายนะครับในฐานการเรียนรู้นะครับ ซึ่งผมยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ คือสวนไผ่เลี้ยงครับซึ่งตอนนี้มี ประมาณหนึ่งร้อยกอนะครับที่ออกผลผลิต ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ในสวนของเรานะครับมีการบริหารจัดการ พื้นที่นะครับโดยจัดทำเป็นโซนนิ่งนะครับ ให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับได้มาศึกษาดูงานกันครับที่นี่นะครับ ครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีการบริหารจัดการพื้นที่นะครับนี่ก็คือป่า ต้นยางนานะครับซึ่งเรามีการปลูกในลักษณะเป็นป่า จำนวนสองงานนะครับแล้วก็มีการปลูกในลักษณะเป็นแถวนะครับ มีการปลูกป่าหลากหลายชนิดนะครับเพื่อที่จะใช้ในการบริหารจัดการในการปลูกเห็ดป่าทุกชนิดด้วยนะครับผมที่นี่ครับ ครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้เรื่องราวที่หนุ่มขวัญชัย จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับได้รับชมกัน นะครับนั่นก็คือเรื่องของการปลูกดอกกระเจียวครับ ซึ่งอยู่ภายใน ไร่ภูเฉลิมของเรานะครับตอนนี้มีพื้นที่ในการปลูก ประมาณหนึ่งงานครับ โดยมีดอกกระเจียวนะครับที่เราปลูกกันอยู่นะครับในไร่ภูเฉลิมนะครับ มีอยู่สองสายพันธุ์ด้วยกันครับหนึ่งคือดอกกระเจียว หวานเพชรน้ำผึ้งนะครับแล้วก็อันที่สองคือดอกกระเจียวขาวพันธุ์พื้นบ้านนะครับ รายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันเลยนะครับตอนนี้ครับ ครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับเรามาดูดอกกระเจียวสายพันธุ์แรกนะครับอยู่ที่ไร่ภูเฉลิมของเรานะครับ ดอกกระเจียวสายพันธุ์แรกครับชื่อดอกกระเจียวว่าดอกกระเจียวบงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ บางพื้นที่ก็เรียกดอกกระเจียวแดงเพชรน้ำผึ้ง และก็มีอีกหลายๆชื่อนะครับแต่ละพื้นที่นะครับในการเรียกกันนะครับซึ่งลักษณะนะครับตอนนี้หลังจากที่ปลูกได้แล้วประมาณสองเดือนนะครับซึ่งปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีฝนตกน้อยนะครับค่อนข้างที่จะแล้ง ดังนั้นก็เลยยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับเราได้สายพันธุ์มาจาก จังหวัดยโสธรนะครับเป็นไร่ที่มีชื่อเสียงนะครับ เพื่อที่จะนำมาขยายพันธุ์นะครับซึ่งปีต่อไปเราก็จะปลูก ให้เยอะมากกว่านี้ครับเต็มพื้นที่นะครับในพื้นที่ จำนวนหกไร่ของไร่ภูเฉลิมนะครับ ซึ่งลักษณะของต้นนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีลักษณะเป็นกอนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีการเกิดดอกนะครับซึ่งดอกกระเจียวชนิดนี้ครับเราสามารถที่จะนำดอก ไปรับประทานได้นะครับอาจจะรับประทานเป็นผักสดนะครับหรือว่าอาจจะนำไปประกอบอาหาร ได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับเรามาดูใกล้ๆครับดอกที่ ใช้ทำเป็นอาหารนะครับก็คือดอก เล็กๆนะครับดอกจูมนะครับอืม ที่เป็นลักษณะติดช่อแบบนี้นะครับออยู่กลางกอแบบนี้ครับ เนี่ยครับนี่นี่ครับนี่ครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับนี่นะครับเอ่อนี่ครับเห็นกันชัดๆครับดอกนี้ครับ นี่ครับลักษณะดอก จะเป็นดอกเล็กๆนะครับนี่ครับที่ออกมาจากกลางกอแบบนี้นะครับ โดยมีก้านสีขาวๆนะครับ นี่คือดอกที่สามารถที่จะนำไปรับประทานได้นะครับ ส่วนดอกนี้คือดอกที่แก่แล้วนะครับมีลักษณะที่เป็น มีลักษณะแข็งแข็งครับ ไม่สามารถที่จะรับประทานได้นะครับ โดยวิธีการเก็บนะครับ ก็จะเก็บในลักษณะแบบนี้ครับ เออนี่ครับ เขาขึ้นอยู่กลางกอหลังจากนั้นก็ เราก็จะเก็บนะครับเอ่อโดยการดึงนะครับ เออนี่ครับนี่ดึงซึ่งอันที่จริงแล้วจะได้ยาวกว่านี้ครับนี่คือลักษณะของ ของดอกนะครับที่ใช้ ในการที่จะนำไปประกอบเป็นอาหารได้นะครับ เอาเราลองมาชิมกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอืมอ่อนๆนะครับ อ่านี่เอาดูอีกสักดอกนึงครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับนี่ครับ นี่เกิดอยู่กลางกอแบบนี้ครับ ครับ สำหรับการออกดอกของกระเจียว หวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ เขาจะออกดอกตลอดช่วง ฤดูฝนนะครับครับอีกหนึ่งสายพันธุ์สำหรับดอกกระเจียวที่นี่ครับ ไร่ภูเฉลิมนะครับนั่นก็คือดอกกระเจียวสายพันธุ์ขาว หรือดอกกระเจียวพันธุ์พื้นบ้านเราครับตอนนี้กำลังงามเลยทีเดียวครับเรามาดูที่กอนี้ครับ เราปลูกเมื่อ สองเดือนที่ผ่านมานะครับโดยใช้ หัวดอกกระเจียวนะครับซึ่งเป็นลำต้นใต้ดินนะครับใช้เพียงแง่งสองแง่งเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้ครับ สวยงามอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ แตกกอ จำนวนมาก ยิ่งขึ้นนะครับและนอกจากนั้นครับ มีลำต้นที่สวยงามครับนี่ครับ พร้อมที่จะ ทำการขยายพันธุ์ในปีต่อๆไปนะครับ ซึ่งหลายคนก็ถามว่า สำหรับดอกกระเจียวพันธุ์พื้นบ้านหรือว่าดอกกระเจียวขาวนั้น ออกดอกตอนไหน เหมือนดอกกระเจียว สายพันธุ์ที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้หรือไม่นะครับสำหรับดอกกระเจียว หวานเพชรน้ำผึ้งที่เราพูดผ่านมานะครับสำหรับดอกกระเจียว พันธุ์พื้นบ้านหรือว่าดอกกระเจียวขาวนั้นนะครับจะ ออกดอกนะครับ ซึ่งเป็นดอกที่โผล่ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ ลำต้นนะครับ ทั้งกอนะครับก็จะ เหี่ยวแห้งนะครับ ก็จะเหี่ยวแห้งไปนะครับ ในช่วงฤดูหนาวและก็ช่วงฤดูร้อนนะครับหลังจากนั้น ส่วนแรกนะครับที่จะขึ้นมาในปีต่อไปในช่วงเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายนนะครับดอกกระเจียวก็จะเกิดขึ้นบริเวณโคนต้นนะครับ ขึ้นมาสีขาวๆนะครับสีขาวนะครับบริเวณ กอของเขานะครับซึ่งปกติแล้วกอต่างๆเหล่านี้ ช่วงที่ดอกกระเจียว ขึ้นมานั้นนะครับต้นลำต้นแล้วก็ใบต่างๆเหล่านี้ก็จะ เหี่ยวแห้งลงไปนะครับ ซึ่งก็เขาก็เป็นพืช ล้มลุกชนิดหนึ่งนะครับสำหรับ ดอกกระเจียวนะครับ ครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมกำลังสื่อสารให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับได้รับทราบนะครับว่าที่ไร่ภูเฉลิมของเรานะครับมีการบริหารจัดการพื้นที่ ที่มีความหลากหลายนะครับอย่างที่ผมได้เรียนเบื้องต้นแล้วนะครับจำนวนหกไร่ นะครับในพื้นที่แห่งนี้ โดยในพื้นที่หนึ่งงาน ในจำนวนหกไร่นี้นะครับเราได้ทำการปลูกดอกกระเจียวสองสายพันธุ์นะครับคือดอกกระเจียวพันธุ์พื้นบ้านสีขาวและนอกจากนั้นยังได้ทำการปลูกดอกกระเจียว สายพันธุ์ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี้ด้วยนะครับจำนวน บริเวณ พื้นที่หนึ่งงานนะครับ ซึ่งในปีต่อๆไปนะครับเราก็จะทำการขยายพันธุ์ ไปมากกว่านี้นะครับในหลายๆพื้นที่นะครับที่ไร่ภูเฉลิมแห่งนี้ของเรานะครับครับคุณผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ทางไร่ภูเฉลิมของเราครับ มีต้นพันธุ์แล้วก็มีหัวพันธุ์ครับ ที่มีลักษณะเป็นหัวครับของดอกกระเจียวทั้งสองสายพันธุ์นี้นะครับมีจำหน่ายแล้วนะครับที่นี่ ที่ไร่ภูเฉลิมของเรานะครับท่านใดที่มีความสนใจครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับ หัวพันธุ์และต้นพันธุ์ที่ ใส่ถุง เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะปลูกนะครับติดต่อมาครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ครับท้ายสุดสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับในการติดตามชมแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ ขวัญกำลังใจเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ที่นี่แฮปปี้การเกษตร แชนแนล นะครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตร แชนแนล นะครับขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้